มีคนทำงานไปสมัครงานวันนั้น ตอนเช้าเขาไม่รู้เขาเข้างานใหม่เขาไปทำงานที่ไร่ กลับเข้ามาตอนเย็นเอ้าทำไมบ้านนี้เงียบจังเขาไปไหนกันหมดไม่รู้เหรอ ทุกวันพระท่านเศรษฐีจะพารักษาศีลโน่นอยู่ข้างบนโน่นแล้วศีลคืออะไร รักษาได้อะไรเล่าสู่ฟังโอ้เรานี้เป็นคนจนทำงานแลกข้าวกินเป็นมื้อ เราต้องไม่ได้ทำบุญไว้แน่เลยตอนที่เกิดมาจนท่านเศรษฐีถ้าทำปฏิบัติดีข้าวแค่ห่อเดียว ไปที่ไร่ไปกินเที่ยง เขาทำงานทั้งวันเขาต้องมากินข้าวเย็นที่บ้าน เนี่ยพอเขากลับมาเนี่ยหิวก็หิวข้าวเที่ยงก็หมดพลังงานแล้ว มาเจอท่านเศรษฐีกับบริวารเนี่ยรักษาศีลเขายอมอดแล้วก็ ขอรักษาศีลด้วย ปั่นป่วนนะ เขาก็เอาข้าวไม่ยอมกินไม่ยอมอะไรจนกระทั่ง ตายตายไปกับศีลกับธรรมไปเกิดเป็น ลูกพระราชาอานิสงส์ศีลแปดครึ่งคืน เกิด <laughs> เป็นลูกพระราชา ข้ามภพข้ามชาติเลยนะเห็นเลยนะตายปุ๊บเกิดปั๊บลูกพระราชาแล้วก็ได้สุคติยิ่งขึ้นไปอันนี้เป็นนัยยะ คือความตั้งใจจริงเจตนา นายช่างทองยังไม่เคยทำบุญเลยลูกทำบุญให้ วันแรกครั้งแรกแล้วก็ไม่คาดคิดว่าลูกจะทำบุญให้ตัวเอง แล้วก็เขินๆพอลูกไปบอกองค์พระศาสดาว่าขอถวายเป็นชีวภัตคือภัตสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อบิดาของข้าพเจ้าไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญขอพระองค์จงกระทำอนุโมทนาคาถาด้วยเทศให้พ่อฟังแหน่ขาน้อย พ่อบ่ค่อยเฮ็ดบุญนะพระศาสดาตรัสรับสั่งก็ไม่อยากมาก็ต้องมาที่นี่ขาสั่นมาที่นี่ พระอาจารย์ว่ากิเลสหมดตั้งแต่พระศาสดาเรียกเลยมั้งดังนั้นอย่าประมาทบุญจงทำบุญแล้วก็ ฟังธรรมทำกิจไปด้วยการฟัง สั่งสมสุตตะพูดการคุยกันในธรรมในศีลแล้วก็จะเป็นคู่เป็นพหูสูตรู้มากและยินมากแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามสมควรก็จะเกิดความสว่างได้ อนุโมทนา
สาธุ
หลายขึ้นในตัวห้าวศีลแปดเขาเคยขึ้นเขายังได้ไปได้ดีอยู่ ตั้งสัจจะ
ตั้งสัจจะ
สัจจะสัจจะอะไร
เดินจงกรมตลอดพรรษาสวดมนต์ตลอดพรรษานั่งสมาธิตลอดไม่ขาด
แบบพระเลย เอาเด้อคนซื้อไม้กับสวดมหาสมัยนี่เด้อ ผู้ไม้สวดพระเดชสวดอาจารย์แน่นอน ไม่ต้องห่วงวันนี้มีฝ่ายมหาเทพมายืนยันด้วย
มหาเทพ
ถูกต้องที่มีชื่อสวดญาตินั่นคือเอ่ยชื่อเทพบอกทำความรู้จักซึ่งกันและกัน บรรดาเทพเหล่านั้นมหาเทพเหล่านั้นเมื่อพระศาสดาทรงเอ่ยนามแล้ว ปิติมากก็เหมือนเรานี่แหละปิติขึ้นไงนะก็สว่างเมื่อปิติขึ้นแสงก็สว่างสว่างเป็นการบอกกล่าวแนะนำ ที่ยาวเข้ามาเยอะ
เยอะเจ้าค่ะพ่อ
<laughs> มหาคือใหญ่สมัยนี้มันใหญ่มากสูตรใหญ่แล้วก็แสดงครั้งเดียวที่ป่ามหาวันแล้วก็มีพระอรหันต์500รูปในจำนวน500นั้นเป็นกุมารชาติคือพระญาติทั้งหมด พระญาติแย่งน้ำกันพระศาสดาไปทรงห้ามแล้วก็แสดงธรรมเกิดศรัทธาเอาญาติมาบวช บวชปุ๊บก็ไปทำปฏิบัติอยู่ในป่ามหาวัน แล้วก็ได้อรหันต์ขึ้น ที่มหาเทพมาเยอะ อินทร์พรหมยมยักษ์มาเยอะ มาชมบารมีของพระอรหันต์ จบใหม่ 500 รูปนั้นก็องค์พระศาสดา แล้วก็สาวกที่ติดตามอีก จึงเป็นสูตรสำคัญ สูตรใหญ่ ที่แห่งใดต้องการให้มีความเปลี่ยนแปลงจากดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้น จากไม่ดีให้ดี สัญญาณต่างๆให้ลงตัวที่สร้างใหม่ที่ปรับปรุงใหม่ ที่จะไปเคลียร์พลังงานภายใน ควรจะนำบทนี้ไปสวดไปสาธยาย บ่อยๆ เนืองๆ ก็จะเกิดอานุภาพในที่แห่งนั้น ดังนั้นทานคือเบื้องต้น คือเบสิกคือเบื้องต้นที่ทำได้ง่าย ถ้าไปบอกอย่างอื่นก็ทำได้ยาก ดังนั้นการให้ทานเนี่ยเป็นสิ่งเริ่มต้นเป็นพุทธภูมิ และก็หยั่งญาณในสมาบัติลงไปว่า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในบารมี 10 ทัศนี้ พระองค์ทรงบำเพ็ญสิ่งใดก่อนหนอ ก็ได้ไปเห็นทานบารมี เป็นอันดับแรก ดังนั้นทานจึงมาเป็นอันดับที่ 1 ก็ได้มาสั่งสอนเราคือทาน ศีล และก็ภาวนา ดังนั้นทานนี่คือเบื้องต้นเป็นบันไดสู่สวรรค์ ทานการให้ทาน จาคะนี่เป็นสิ่งที่เกื้อกูลในระบบครอบครัวญาติพี่น้องชุมชนถึงครูบาอาจารย์ ดังนั้นทานเป็นเบื้องต้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย และ ถ้าเราเข้าใจถูกทานถูก ทานก็จะเป็นกุญแจไปละความตระหนี่ ซึ่งเป็นกิเลสตัวใหญ่ 1 ใน 3 ตัวคือโลภะ